สวัสดีครับ ผมนที ตันจันทร์พงศ์เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ อยากจะต้อนรับพี่น้องที่มาเรียนทางไกลกับสถาบันพระคริสตธรรมกรุงเทพ เราต้องการที่จะให้พี่น้องสามารถที่จะออกไปรับใช้คริสตจักรอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเรา ต้องการที่จะพัฒนาหลักสูตรทางไกลของเราให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเลยอยากจะแจ้งให้พี่น้องทราบ ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง นะครับที่เราที่ BBS สำหรับหลักสูตร BCS หรือว่าหลักสูตรปริญญาตรีของเรา เราจะเปลี่ยนหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรวนนะครับนั่นหมายความว่าทุกคนที่จะเรียนเหมือนกันนะครับแต่ละเทอมที่จะเรียนทุกคนจะเรียนเหมือนกันถ้าพี่น้องเรียนตามอยู่ภายในกรอบของหลักสูตรพี่น้องสามารถที่จะจบการศึกษาภายใน4ปีได้นะครับ แล้วก็ในการ เรียนเนี่ย ทุกวิชาจะมีการทำแบบฝึกหัดนะครับท้ายบท แบบฝึกหัดท้ายบทจะมีคะแนนรวมไป จนถึงปลายเทอม 40% ของคะแนนรวมทั้งหมดนะครับแล้วหลังจากคะแนนรวมนี้ในปลายเทอมก็จะมีการสอบ ปลายเทอมนี้จะเป็น 60% สำหรับหลักสูตร MCS หรือว่าหลักสูตรปริญญาโทของเราในอดีตเราเรียนรวมกับปริญญาตรีนะครับจริงๆเราใช้ หลักสูตรเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าพี่น้องจบปริญญา ตรีมาแล้วก็จะได้ปริญญาโทถ้าพี่น้องจบม.6 มาแต่ยังไม่มีปริญญาตรีก็จะได้ปริญญาตรี แต่ในกรณีนี้เราคิดว่า ปรัชญาของการเรียนปริญญาตรีปริญญาโทควรจะแตกต่างกันเราก็เลยผนวกปริญญาโท MCS ภาคทางไกลเข้ากับภาคค่ำของเรานะครับโดยที่พี่น้องจะสามารถเรียน ทางอินเทอร์เน็ตได้แล้วมีความรู้สึกเข้าไปเหมือนกับพี่น้องนั่งอยู่ในชั้นเรียนเลยพี่น้องสามารถที่จะถามคำถามสามารถที่จะออกความเห็นสามารถที่จะพูดคุยกับคณาจารย์ ไลฟ์ได้เลยนะครับทางอินเทอร์เน็ต เราคิดว่าภาค ค่ำ หรือว่าและภาคทางไกลของเราที่จะเรียนทาง virtual classroom ของเราเนี่ยจะช่วยให้พี่น้องสามารถที่จะ เจาะลึกเข้าถึงการเรียนการสอนได้มากยิ่งขึ้นลองเรียนทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้ามา เรียนได้แล้วก็สามารถที่จะจบภายใน2ปีได้นะครับซึ่งสิ่งนี้เรา คิดว่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องจะได้ประโยชน์มากที่สุดโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาเรียนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าพี่น้องได้อยู่ในห้องเรียนกับภาคค่ำของเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนภาวรรณ เลิศชัยภักดีนะคะ ในฐานะผู้ช่วยฝ่ายวิชาการ แล้วก็ช่วยดูแลงานของระบบทางไกลด้วย รู้สึกดีใจที่ได้เห็นผู้รับใช้พระเจ้าฆราวาสแล้วก็ผู้นำมากมายนะคะที่ตื่นตัวในการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้ามากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเรามีนักศึกษาเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ ดังนั้นอย่างที่ดร.นทีได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าเรามี2หลักสูตรก็คือ BCS กับ MCS นะคะก็หวังว่า ในระบบทางไกลนะคะเราก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อจะให้หลักสูตรเหล่านี้เนี่ยได้มาตรฐานสำหรับการเรียนรู้โดยส่วนตัวนะคะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น BCS หรือ MCS นะคะ หลักสูตรที่ ช่วยพัฒนาผู้รับใช้พระเจ้าให้มีความรู้ในพระวจนะของพระเจ้านะคะดิฉันก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้รับใช้ พี่น้องนะคะผู้รับใช้ฆราวาสแล้วก็ผู้นำให้มีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่จะมีโอกาสรับใช้พระเจ้าให้เกิดผลมากยิ่งขึ้นค่ะในหลักสูตรของเราหรือว่าในการเรียนทางไกลเนี่ยพี่น้องคงจะได้มีโอกาสติดต่อกับคุณรัตนาพรพฤทธิสัตยกุลนะคะเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ในระบบทางไกลของเราทำหน้าที่ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำในการเรียนได้ดีก็หวังใจว่าพี่น้องจะมีโอกาสได้ติดต่อแล้วก็อยากทราบในรายละเอียดก็คงจะสามารถผ่านทางคุณรัตนาพรได้นะคะ จึงรู้สึกขอบคุณสำหรับการเรียนในระบบนี้ที่ช่วยให้ผู้รับใช้พระเจ้าทั้งหลายได้รับพระพรในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนะคะขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับผมอยากจะขอบคุณพี่น้องที่เสียสละ เวลาในการมาเรียนพระคำของ องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พี่น้องเห็นถึงความสำคัญ ในการศึกษา แล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะสามารถที่จะไปถ่ายทอดแล้วก็ไปรับใช้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพในคริสตจักรของพี่น้อง นะครับเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้อง ไม่ว่าจะในการเรียนของพี่น้องหรือว่าในการรับใช้ของพี่น้อง เราหวังเป็นอย่างยิ่งและเราอธิษฐานว่าสิ่งที่พี่น้อง เรียนแล้วก็ได้จากสถาบันพระคริสตจักรกรุงเทพของเรา จะทำให้คริสตจักรของพระผู้เป็นเจ้าได้ขยายเติบโต แล้วก็เป็นคริสตจักรที่พระเจ้าพอพระทัย ขอบคุณมากนะครับที่พี่น้องเสียสละ